แล้วนะครับ เคมวิ่งมาแล้วเกือบไม่ทันแน่ เฮ้ โอ้ ชอบ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่เราชอบชิ้น เป็น นี่หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ว่าเราชอบมาก ชอบมาก เฮ้ย นี่นั่นเป็น animatronic นะครับ ต้องระวังด้วยเด้อโทรศัพท์อะระวังมันจะเปียก โอเค มาแล้วครับมาแล้วครับ ต้องระวังด้วยนะมันเปียกนะ คือว่าเราต้อง ใส่เสื้อกันฝนเนี่ย ไม่ใช่ไม่ต้องใส่เสื้อกันเปียก
The loading platform is moving and may be slippery, so please be careful when stepping onto to board your boat.
กมลไง คนเนี่ยจีนไทยแท้
เออ
กมลจีนไทยแท้
อืม
เอาล่ะทำดีๆนะต้นไม้
ฮะ
รอร้องแก่งกันเดี๋ยวลง
ฮะ ดูสิ เดี๋ยวนะเราต้องรับเสื้ออันนั้นอะเสื้อพลาสติกเสื้อตัวนั้นอะ โอ้
Just a reminder, the
ต้องเสื้อตัวไหนโอเคเราขึ้นแล้วนะครับสนุกมากเลยครับเพื่อนๆโอ้โหเปียกไปครึ่งแล้วครับเนี่ย ผมเปียกไปครึ่งแล้วครับดูโอ้โห ดีนะเนี่ยที่เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายเนี่ยโอ้โหถือว่าดีแล้วนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยผมเนี่ยเสียแน่ๆเลยเพราะว่ามันกันน้ำไม่ได้